สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคุณแม่นะคะ
ครับผมสวัสดี แม่แม่แต๊กนะครับผมก็สำหรับงวดก่อนก็คุณแม่นี่มีแนวทางให้กับท่านผู้ชมไปแล้ววันนี้จะมาขอแนวทางของคุณแม่เป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมแม่แต๊กนะครับคุณแม่กำลังทำอะไรอยู่ครับแม่
ค่ะ ทำลูกแก้วสารพัดนึกค่ะ
อ๋อทำลูกแก้วสารพัดนึก
ค่ะปังมากค่ะนี่
ครับผม ปังมากเลยอืมตอนนี้คนก็กำลัง
ปังมากเลย
เป็นที่นิยมเลยนะครับผมเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แก้วสารพัดนึกทำมาจากอะไรบ้างครับสรรพคุณคืออะไรแม่
เอ่อมีว่านสาวลงค่ะ
ครับ
ก็ไปติดทองแล้วก็ขี้ ขี้ผึ้งน้ำตาเทียนที่ทำทุกเดือนนะคะ
ครับแม่อื
ค่ะทำมาจากนั่นแหละค่ะ
มครับผมขี้ผึ้ง
แล้วก็ปลุกเสก
ครับผมก็คือขี้ผึ้งนี้ก็คือมาจากการจุดเทียนคำอืมครับผม
ค่ะจุดเทียนทำน้ำตาเทียน จ้ะ
เนาะจุดเทียนคำนี้ก็จะมีทุกเดือนใช่ไหมแม่
มีทุกเดือนค่ะแต่สองเดือนนี้จะไม่มีนะคะเพราะว่าครูเบนกับอาจารย์จะไปต่างประเทศ
อ๋อ
เดือนเมษา
ครับผม
ค่ะ
จะไปต่างประเทศในเดือนเมษาก็เลยเดือนนี้ก็เลยไม่ได้จุด
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยจะมาสามสอบถามแนวทางของคุณแม่เป็นโค้งสุดท้ายว่าหลังจากปล่อยชุดต่องวดไปแล้วคุณแม่ฝันดีไหมครับ
วันนี้จะให้แม่พันเอกเป็นคนจุดนะคะ
แม่พันเอก
ค่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนเป็นพันโทค่ะอาจารย์เลื่อนขั้นเป็นพันเอก
อ๋อครับผมขออนุญาตสอบถามหน่อยครับว่าแม่พันเอกนี่เป็นใครมาจากไหนครับแม่
เป็น แม่ของยายแต๊กเนี่ยแหละค่ะ มาจากจังหวัดเลยค่ะแกก็มาอยู่นี่
อ๋อ
ค่ะ
นาน
อ๋อครับผมก็คือแม่พันเอกเนี่ยก็คล้ายๆกับแม่แต๊กเคยมาได้โชคได้ลาภกับปู่เหมือนกัน
จ้ะ
ถูกถูกบ่อยไหมครับสำหรับแม่แต๊กกับแม่พันเอกเนี่ยครับ
อ่ะก็ถูกบ่อยค่ะเป็นคนไม่ชอบซื้อค่ะแต่แต่โดนใจให้ซื้อแล้วก็โดนเลย
ถูกบ่อยเหมือนกัน ก็โดนไปเลยถูกตรงๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับอ๋อก็เลยว่า
เมื่อเช้านี้ก็มีเศรษฐีเขาโดน ขนม
ครับ
ห้าล้านค่ะ
โอ
เขาก็มา
้
ทำพิธีกับอาจารย์แล้วก็มาให้ครูเบนเปิดรหัสชีวิตนะคะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ มีโชคมีลาภเนาะค่ะ
ค่ะโชคลาภ
ค่ะ เขา
คนมาแต่เช้า
อ๋อ
อธิษฐานทางผ่านโทรศัพท์ อย่างงี้ใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไหว้ปู่พญานาคค่ะ
อ๋อถูก ครับแม่
ค่ะ
ถูกถูก
ถูกห้าล้านเลยค่ะ
ถูกห้าล้าน
ห้าล้านค่ะ
อ๋อ
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีคนมาแปลกๆนะเป็นผู้ชาย
ครับ
เขาบอกเขาถูกจนเบื่อ
ถูกจนเบื่อ
ครั้งแรกค่ะครั้งแรกที่แม่ ได้ยินคนพูดอย่างเงี้ยเขาบอกถูกจนเบื่อ
อ๋อ
แกปุ๊บเนี่ยพูดแล้วเห็นไหมขนลุกเลยเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
อ๋อเขาก็เลยมากราบไหว้มาขอพรปู่
ค่ะมาขอมากราบไหว้กับปู่ไตนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะเขาบอกเขาถูกจนเบื่อ
อ๋อครับ
เขาถูกจนเบื่อ
อืม
อ๋อ
แล้วท่านเมื่อเช้านี้ก็คือดูผ่าน ผ่านรายการของแอดมิน แล้วก็อธิษฐานผ่านหน้าจอ อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็มีโชคมีลาภ เขาก็เลยเดินทางมาหาเลยใช่ไหมคะ?
ค่ะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ มันดึกค่ะมันดึกแล้วทีนี้เขาเลยมาหาอาจารย์ตั้งแต่เช้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็มาให้อาจารย์อาจารย์ปู่ไตรค่ะ ทำพิธีให้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อเช้าแต่เช้าเลยนะคะ
อ๋อแอดมินมาไม่ทันเนาะ
ค่ะห้าล้านเลยนะคะ
ครับผม โอ้ถูกเยอะมากเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะห้าล้านเลยค่ะ
อืม
ตอนที่แกโดนแกก็โทรมา ยังไม่ได้ไม่เชื่อหูตัวเองเลยค่ะ
ครับ
เขาบอกสี่ตัว
สี่ตัว
ค่ะ
อืมผมสุดยอดเลยเนาะ
ห้าล้านค่ะค่ะ
ครับผมไม่แปลกเนาะที่จะถูกเยอะขนาดนั้น
ไม่แปลกค่ะ
สี่ตัวตรงเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าเขาภาวนากับปู่ตรงนี้
ค่ะ
ว่ามีโชคมีลาภแล้วจะมากราบมาไหว้ปู่
ค่ะเขามาจริง
มาจริงถูกจริง
มาจริงค่ะ
ก็คือท่านนี้อธิษฐานผ่านหน้าจอเลยนะคะอ่ะไม่ไม่เคยมามาก่อนใช่ไหมคะ
อืม เออใช่
ไม่เคยมา
มาครั้งแรก
ค่ะ
คือท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี บางท่านเนี่ยบางทีอ่านอธิษฐานนี่ผ่านช่องแอดมิน
ค่ะ
อธิษฐานผ่านหน้าจอก็ได้โชคได้ลาภกันหลายท่าน
ค่ะแบบว่าเขาก็บอกสอบถามเขาว่าดูมาจากน้องนิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
เขาบูชาเหรียญนี้ค่ะแก้วสารพัดนึกเนี่ยค่ะ
ครับ
ปังมากนะคะ
โอ้
บางคนโทรมาบอกขออธิษฐานว่าให้ลูกได้ไปต่างประเทศค่ะ
ครับ ครับ
สองสามวันเขาโทรมาเขาประสบความสำเร็จเลยค่ะโอ้พูดได้เห็นไหมขนลุกเลยเนี่ยจ้ริงๆนะคะเนี่ย
โอ ได้ไปต่างประเทศก็ได้ไปจริง
ค่ะเขาโทรมาคุยกับแอดมินครูเบนค่ะบอก
ครับ
เขาบอกสาธุหรือบอกลูกเขาจะได้ไปต่างประเทศเขาดีใจมากเนี่ยค่ะ
อ๋อครับผม
ทีนี้อีกคนนึงเขาก็อธิษฐานว่าอยากได้ขายของบนห้างนะคะ
ครับ
เขาก็ประสบความสำเร็จแล้วเขาก็โทรมาหาแอดมินครูเบนเขาก็มาเล่าให้ฟังเขาบอกสาธุดีใจด้วยนะคะเขาบอกอย่างนี้ค่ะเขา
ค่ะ
อืม
บูชาเนี่ยค่ะ
โอ้เขาบูชาอืมครับผม
แก้วขลุงค่ะ แล้ว แล้วเขาจะถามว่ามีอะไรบูชาคำอะไรไหมก็บอกเป็นแก้วสารพัดนึกอะค่ะ
ครับผม
ค่ะอธิษฐานเอาเนี่ยค่ะ
ก็คือจะมีสรรพคุณในตัว
ค่ะ
มีว่านสาวหลง
ด้านสาวลงค่ะ
อืมครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะบูชานี้ก็ติดต่อทางเบอร์โทรครูเบนได้เลยใช่ไหมครับแม่
ค่ะ TikTok ครูเบนเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะลงให้ท้ายคลิปนะคะพร้อมกับแนวทางโชคลาภ
อืมครับ เออเดี๋ยวลงลงให้ท้ายคลิป ใช่
ค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
อืมทีนี้ก็คือทางแม่แต๊กเนี่ยไม่ได้ฝัน
ค่ะ
ปู่ไม่ได้มาบอกอะไรใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
อืมทีนี้ก็เลยว่าแม่แต๊กนี่ขอตอนต้นต้นงวดไปแล้ว
ค่ะ
โค้งสุดท้ายนี้จะให้คุณแม่
แม่พันเอกค่ะ
แม่พันเอกของแม่แต๊ก
ไปขอปู่ค่ะ
อืมไปขอปู่ให้
ค่ะจุดธูปให้วันนี้นะคะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
คุณแม่เรามีโชคมีลาภเป็นประจำแม่นบ่คะเป็นคนดวงดีแม่นบ่คะแม่
จ้า จ้าดวงดีค่ะแม่พันเอก
อ่าครับ
เพราะว่ามาอยู่กับปู่ไตนานแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมถ้างั้นขออนุญาตสอบถามแม่พันเอกหน่อยได้ครับว่าเป็นอะไรมายังไงแล้วก็ถามด้วยว่าคุณแม่นี่มีโชคมีลาภกับปู่บ่อยไหมนะครับผมขออนุญาตพูดคุยกับคุณแม่พันเอกหน่อยได้ไหมครับแม่แต๊ก
ได้ค่ะเดี๋ยวไปเรียกให้นะคะ
ครับครับผมครับอ่ะนะครับผมเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แม่แต๊กนี่เรียกแม่พันเอกออกมาเพื่อที่จะได้สอบถามแนวทางของคุณแม่เนาะเดี๋ยวจัดจัดเก้าอี้มาให้คุณแม่เลยนะครับท่านผู้ชม เนาะครับผมก็สวัสดีคร
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสัดีคุณแม่นะคะ
บ สวัสดีแม่พันเอก
จ้า
ครับผมแต่ก่อนแต่ก่อนก่อนที่แม่จะมาชื่อชื่อชื่อพันเอกนี่ก็คือชื่อพันโทใช่ไหมแม่
จ้า
อ๋อครับก็คือคุณ
อาจารย์นะได้ตั้งเรียนขันให้ว่าพันเอก
อ๋อจากพันโทมาเป็นพันเอก
จ้า
ครับผมก็คือหลักๆนี่คุณแม่เป็นคุณแม่ของแม่แต๊ก
จ้า
อ๋อครับผม
เป็นแม่ใหญ่ครูเบนค่ะ
เป็นเป็นแม่ใหญ่ครูเบน
จ้า
อายุหกสิบแปดแล้ว
จ้าสองสี่เก้าเก้านะคะ
อ๋อ อืมครับเอ่อขออนุญาตถามคุณแม่นะครับคุณแม่เป็นคนจังหวัดอะไรครับแม่
จังหวัดเลยค่ะ
อ๋อจังหวัดเลย
จ้า
ครับผม
แน่ๆก็แม่ก็อยู่ห้วยส้มใต้นี่แหละ
ครับแม่
แล้วก็อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ
ครับครับแม่อืมคุณคุณแม่มานอนมานอนอาสมอโรคยานานหรือยังแม่
นานแล้วค่ะ
กี่กี่วันแล้วครับรอบนี้มานอนกี่วันแล้ว
อยู่แต่ไม่ได้นอนนี้ไปนอนในบ้านค่ะ
อ๋อนอนอยู่บ้านอ๋อไม่ได้นอนอยู่อาสม
จ้า จ้า
ครับผม กี่กี่วันแล้วแม่มานอนอยู่เนี่ยแม่
แม่
กี่คืนแล้วครับ
มาทำแต่กับข้าวทุกวันทุกวันก็กลับไปมามีคนเฝ้าบ้านอยู่อยู่ทางในโน้น
อืมครับ อ๋อก็เลยแม่ก็เลยไปนอนเฝ้าที่บ้าน
จ้า จ้า
ครับผมเป็นไงบ้างแม่มาอยู่นี่รู้สึกแปลกๆหรือว่ามีอะไรปกติไม่ปกติไหมแม่มี
ก็ เอาที่ไปแม่อันเว้าไทยบ่ถนัดเนาะเอาลาวเนาะ <laughs> จ้าจ้า
ครับเอาเอาเอาลาวก็ได้แม่เอาตามถนัดเลยครับ
ก็เพิ่นก็มาแม่ก็เป็นแม่ครัวแม่หยังอยู่นี่
ครับ
แขกก็มาผู้ใด มาก็ปังตลอดเด้
ครับแม่
เอาแต่ดวงเอาแต่บุญเนาะผู้ใดก็ได้มาก็ผู้ถือก็ถือถือได้ถือเลขถือหวยนะก็ปังดีสู่อย่าง
ครับ อืมครับผม
จ้าแม่ก็ฝันดีอยู่แม่ก็ถือมาสองงวดแล้ว
อ๋อ
ค่ะแม่
ไปไปวังหันไปหัวหินหันไปทำบุญไปนำอาจารย์ไก่ก็คืนที่สอง ก็ได้อัน ไหว้นบเอาโอ้ยคือมาทุกข์มายากแท้มาดีเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
แม่ก็ว่าจั่งซี้นะมาทำบุญทำทานอยาก อยากมีเงินมีทองใช้นี่ล่ะเขาสิบอกลูกบอกหลานก็บ่อนนอนนี่เจ้าที่เจ้าทางก็บอกเด้อคืนที่สองมามีคนมาบอกว่าเอาเด้อแม่ซั่นว่า เอาเอาเจ็ดสามซั่นว่าก็เด้มาออกกันเป่าซะเลขเบิ้ลซะ
ค่ะ
ฝันได้โต
อ๋อ
คักๆนะแม่นะ
ครับ
ส่วนมากนี่แม่เนี่ยมานอนอยู่นำอาจารย์ไก่เนี่ย
ครับ
ถึกสองงวดนี่ก็ฝันดีฝันดีงวดที่สามนี่ก็บอก บอกว่าออกรถอันหมอพานนะเอาเด้อเด้อแม่ก็ฝันดีดีล่ะฉันออกมาก็เป๊ะ
อ๋อ
ทะเบียนรถใช่ไหมคะ
แม่น่ะ
ครับ
แม่น ก็ฝันดีอยู่เด้อล่ะออกมาแม่ก็ซื้ออัน
ครับ
มันออกเท่าใดเนาะออกอันเจ็ดสามมันก็ออกสามเจ็ดออกตัวกลับถ้าแม่ว่าสิซื้อหลายสิก็บ่มีเงินหลายเนาะแนวผู้เฒ่าเนาะ
สามเจ็ดเจ็ด
ครับแม่
นี่ล่ะ
อืมแม่แม่ถูกกี่งวดแม่หลายหลายงวดไหมครับ
เอาว่าพื้นนั่นสามงวดแล้ว
สามงวดแล้ว
จ้า
ค่ะ
มาอยู่นำอาจารย์ไก่น่ะฝันดี
อ๋อ ถูกทั้ง สาม ตัว ทั้ง สอง ตัวเลยไหมแม่?
ถูกแต่สองตัว
อ๋อ สอง ตัว
จ้าถูกดุสามวันแล้ว
อ๋อ ครับแม่
ฝันได้ฝันได้ฝันดี
ครับ
ถ้าแม่นนั่นแม่มีเงินมีทองแดงสิแม่ก็ซื้อขึ้นซื้อลงนี่เป๊ะบ่ได้หลายตัวเด้ได้สองตัวทุกเที่ย
ค่ะ
อืม ครับ
แล้วทีนี้คุณแม่สำหรับวันที่หนึ่งมีนานี้ค่ะคุณแม่ฝันดีไหมคะ
นี่ล่ะ
<chuckles>
ก็ฝันดีอยู่แต่ว่านอนดึกได้จักหน่อยเนาะก็เป็นแม่บ้านทำความสะอาดนี่ซุอย่าง
ครับ
ก็ดีตนลูกตนหลานแม่น่ะอันเข้าใจว่าเขาก็บ่บังคับดอกลูกหลานน่ะก็ดีอาจารย์ไก่น่ะดีดีจนแม่อยู่นำได้พุ่นล่ะไป
ครับ ครับ
ส่ำบ้านเจ้าของเนี่ยลูกหลานก็ได้
อืม ครับแม่
ให้เงินทองใช้อยู่ตลอดล่ะก็ดีอยู่
ครับ ครับ
ที่หยังเขาก็ซื้อให้กินให้อยากถูกใจฮักหลายฮักลูกฮักหลานเนี่ยว่าคุณคุณยายน่ะ
ครับ
ฮักเขาแท้ฮักจนว่าอยู่นำได้พุ่นล่ะส่ำอยู่บ้านเจ้าของล่ะเพิ่นก็ดีซุอย่าง
ครับแม่ ครับ
ดึกมาสิก็พับผ้ารีดผ้ายายน่ะก็นอนดีโพดลางเที่ยก็ก็นอนหัวค่ำเนี่ยอาจสิฝันดีอยู่
ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะที่ฝันได้โตพุ่นน่ะหลายดีซุอย่างฝัน
ครับแม่
นอนดีโพดถ้านอนดึกนี่บ่ค่อย
อ๋อ
บ่ได้ฝันเท่าใด
ครับผม
ฝันนี่ฝันดีแท้
เออ
แม่น่ะ
ครับ
แน่ๆนี่ฝันเทื่อใดนี่ลูกว่าอย่าซื้อหลายนี่เบิดเงินถ้าเว้าจั่งซั้นเป๊ะออกมาของแม่เลยนะ
เป๊ะเลยใช่ไหมแม่
เป๊ะเป๊ะอยู่บ้านคือกัน
อืม ครับ
นี่ล่ะแม่ฝันนั่นอยู่บ้านคือกันแม่ก็ว่าขอเด้อเด้อเทวดาเอ้ยคือมาทุกข์มายากแท้เอาตัวแน่ๆได้บ้านถึงผุถึงพังแม่ก็เว้าไปอธิษฐานในใจแม่นี่แหละ
ครับแม่
นี่ล่ะฝันได้ได้คักอยู่วัดใดก็ได้ค่ะแม่บ่ได้นอนดึกนี่ฝันดีอยู่เนี่ย
อืม อ๋อ ถ้าเกิดนอนไว ๆ สักหน่อยเนี่ย
จ้า
เป๊ะเลยใช่ไหมแม่
เป๊ะ
ครับผม
นี่ล่ะ
อืม ครับ แต่ว่างวดนี้ อั่น ของล่าสุดที่จะออกวันที่ หนึ่ง เนี่ย คุณแม่ยังไม่ได้ฝันอะไรเลยใช่ไหมแม่?
จ้า
อืม ครับ
ไปหัวหินแม่ก็อธิษฐานเอาเด้ไปทำบุญน่ะ
ครับ
อธิษฐานเป๊ะว่าป๊าดว่าคือมาเบิ่นสิเนาะเลขเนี่ยว่าบอกได้สองตัวเลย
ค่ะ
ครับ
แม่ก็บันดลบันดาลเอาว่าคือมาทุกข์มายากแท้มาทำบุญมามาดีเด้อเจ้าที่เจ้าทางกับแม่ก็อธิษฐานในใจแม่
ครับ
แม่ว่าแม่ลำบากบ้านกะผุกะพังไปทางใดไปตลาดตะลีคือกันเห็นอันบ่อนใดศักดิ์สิทธิ์จั่งซี้แม่ก็บันดลบันดาลเอาเด้ถ้าออกรางวัลที่หนึ่งนี่ที่ถ้าอันบนไว้จั่งซี้แม่ก็อีไอ้นั่นเพิ่นเด้คาถาถึกหน่อยซี้ก็
ครับ
ก็บ่ได้มาคือตามเป้าเด้อก็ถือคือว่าได้รางวัลที่หนึ่งนี่สิมาตามเป้าสิมาแก้บนแม่ก็ว่าจั่งซี้แหละ
อืม ครับผม ครับ อืม ไปตรงไหนมาไหนก็ไปบนไปบานไปขอ
จ้า
แล้วก็ได้เรื่อยถูกเรื่อยใช่ไหมแม่
จ้าถ้ามีเงินตัดสินใจนี่เป๊ะอยู่ถ้าผู้มีเงินน่ะก็เงินเดือนผู้เฒ่าเนาะก็พอได้กินได้อยาก
อืมครับผม ครับ
บ่อยากขอลูกขอเต้าซั้นเดะบ่อยากขอลูกขอหลานบ่อยากเป็นให้เขาเป็นภาระแม่น่ะ
อืมครับแม่
มีเท่าใดก็ซื้อแต่เท่านั้นถ้ามักแท้ๆก็บ่เกินเจ็ดร้อยพันกว่าบาท
ครับ อ๋อ
ถ้าถูกมันซื้อเลขจั่งซี้ก็พอได้ใช้
ครับพ่อครับแม่อืม
ก็บ่พอสิได้หลายก็บ่อยากขอลูกขอเต้าเป็นซั้นล่ะ
ครับ ครับผม
ใจยายนะ
ส่วนมากเป็นความฝันบ่คะแม่
อืมส่วนใหญ่เป็นความฝัน
จ้า จ้า
แต่ว่าคุณแม่ไม่ฝันเลยใช่ไหมคะสำหรับงวดนี้
มันนอนดึกจักหน่อยเด้
อืมครับผม
พักผ่อนน้อยเนาะค่ะ
เออแล้วทีนี้
ก็แม่น ก็นอนดีโพดแต่ฝันนี่ฝันดีแน่นอน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับก็เลยแม่แต๊กก็เลยว่าอยากจะให้คุณแม่พันเอกเนี่ยไปขอจุดธูปขอปู่ขอปู่อนันต์ให้
จ้า
ว่าจะมีโชคมีลาภกับปู่ไหมงวดนี้ก็เลยอยากจะให้คุณแม่เนี่ยพาแอดมินแล้วก็
จ้า
เอฟ ซี ทางช่องนี้ไปจุดธูปขอปู่ท่านหน่อยได้ไหมครับแม่
จ้า จ้า
อืมไปเพื่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาร่มตั้งให้คุณแม่จะได้ไม่ร้อนเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่เป็นหยังแม่เนี่ยมันแข่งแดดแข่งลมได้ซุอย่างเบิดละ
อืมครับ
ซุอย่างแม่น่ะตัดอ้อยตัดตาลนี่ก็สู้มาซุอย่างว่าเพิ่นแม่น่ะ
อ๋อครับก็ผ่านความลำบากมาเยอะเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้านี่ล่ะก็ได้อธิษฐานซุอย่างแม่น่ะ
ครับ
นี่ล่ะ
เอ่ออธิษฐานขอปู่ปู่ท่านก็บันดาลให้อย่างนี้ใช่ไหมแม่
ก็ซั้นล่ะถ้าปู่สิให้ก็ให้ตั่วเนาะ
ครับ
ก็บันดลบันดาลขอซุอย่างล่ะไปทำความสะอาดคือกัน
ครับ
แม่ก็ขอตลอดเด้
ครับแม่
ฝันดีอยู่แต่ว่าจั่งใดล่ะมันนอนดึกโพดฝันนี่ฝันดีแน่นอน
บ่ทันได้เป็นเลขเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
นอนดึก
บ่ทันได้เป็นเลขแม่นบ่คะ
ครับนอนดึกอืมนอนดึกไปหน่อยเนาะแม่เนาะ
แม่น มื้อ จากลาอันก็บ่แน่ดอกก็เพิ่นดีตนเพิ่นก็สิให้ล่ะแม่น่ะ
ครับผม
อาจจะให้ในเลขธูปก็ได้เนาะ
เอออาจจะให้ในเลขธูปก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า จ้า
ไป
นี่ล่ะแม่นี่ไปทางใดนี่อธิษฐานเอาในใจแม่ตลอด
ครับ ครับผมไปเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลยอ่ะนะครับผมเดี๋ยวตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะอืมไปกับแม่แต๊กแล้วก็แม่พันเอกนะครับท่านผู้ชมเอาเก้าอี้ไว้นี่ก็ได้
กับลาบมันมานำกันเด้อ
สาธุ ท่านผู้ชม
ลาก็บ่ได้ทันได้นะขอ
สาธุสาธุ
บ่ดีนะคือเรื่องใหญ่คือทางพ่อพ่อเอาตังค์คืนพ่อเด้อที่เป็นเทวดาลูกหลานนะ จุดธูปเป็นจักดอกนี่ล่ะ
บ่จุดธูปจุดธูปนำมือเจ้าน่ะ
อืมจุดธูปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
จ้า
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
จุดธูป
ขอปู่อนันต์ นะครับ ปู่อนันต์นะครับผมท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากมาแล้วไม่ได้มาสามารถอธิษฐานจิตผ่านกล้องเอดมินก็ได้เนาะขอให้มีโชคมีลาภนะครับมีคนคอมเมนต์มาเยอะบอกว่าถ้ามีโชคมีลาภกับปู่งวดนี้จะมาไหว้ปู่
ใช่
ค่ะ
ถึงที่เลยนะครับเอสท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย โต๊ะเก้าอี้นะครับมีแต่คนที่มาเยอะมากนะครับ
มื้อเช้าเพิ่นขอผ่านโทรศัพท์จั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ใช่เออ
เพิ่นก็มีโชคมีลาภเพิ่นก็เลยค่อยเดินทางมา
นี่ล่ะสามตัวเด้อพ่อ
ใช่นะครับท่านผู้ชมเนาะถูกเยอะ
เพราะว่าผู้ลางคนก็ถึงเวลาของเพิ่นแล้ว แล้วก็
สามตัวเด้อพ่อเด้อ
บุญเพิ่นถึงแล้วจั่งซี้เนาะ
ใช่นะครับผม
เพิ่นสิได้โชค
ถ้าอีหลามีบุญก็พ่อสิบอกนี่ก็ให้ได้สามตัวพ่อ
ครับ อืมคุณ
หลามาทำความสะอาด
สามตัวเด้อ
ครับ ก็คือแม่พันเอกเป็นท่านหนึ่งที่อยู่กับปู่คุกคีกับปู่ตลอดทำกับคงทำกับข้าวทำความสะอาดแอดมินเชื่อนะครับผมว่าปู่ท่านจะต้องดลบันดาลให้คุณแม่พันเอกอย่างแน่นอนนะครับผมเนาะก็คือใครที่คอยแบบอยู่สถานที่ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่จะได้กันแทบจะทุกคนได้ทุกคนเลยนะครับผมรวมถึงทั้ง
ให้พ่อตลอด จ้า
พอละแม่วาง
ครับผมแม่แต๊กแล้วก็แม่พันเอกปู่แล้วก็แอดมิน
อันนาไอ้ไข่มาพี่
หันหันข้างมาทางพี้
อ่านะครับผม
จ้า สาเด้อปู่เอ้ย ไม่ให้พลาดทั้งหมดเลย ให้แอดมินน้องมิ
อ่า
น้องนิวได้มา
ครับ
บูชาสักการะ
ครับโอเคไปเดี๋ยวคุณแม่เข้าร่มก่อนครับร้อน
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารอลุ้นเลขธูปกันนะคะ
ครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณแม่พันเอกสักแป๊บหนึ่งก่อน อืม จะถามคุณแม่ว่า
ทำความสะอาดให้ตลอดนั่นล่ะยายพันเด็กนี่
ครับ อืมคุณแม่ก็ทำความสะอาดให้ปู่ย่าตลอดใช่ไหมครับแม่
จ้าคุกคีนำเพิ่นนี่ตลอดล่ะ
อืม ครับแม่
<coughs>
อืมครับแล้ว
บ่อนใดรกได้ได้เหี่ยนี่ยายพันเอกนี่ เฮ็ดให้พ่อสะอาดตลอด
ครับผม แล้วเมื่อก่อนที่คุณแม่มาอยู่เนี่ยเคยเคยฝันเกี่ยวกับปู่ไหมครับแม่ปู่เคยมาให้เป็นในนิมิตฝันอย่างนี้เคยไหมครับแม่
ฝันอยู่ฝันอยู่แต่ว่าตอนบ่ได้ย้ายเพิ่นออกมาทั้งพี่ฝันว่าทำความสะอาดน่ะไปซื้อเอาเด้อซั้นอัน
บ่ยากไปนำลูก
ฝันอันพ่อมั่งมีน่ะฝันเกี่ยวว่า ยายอันพันเอกน่ะฝันว่า เอาอันห้าศูนย์เด้อบอกคำเดียวห้าศูนย์ผักว่าออกหกศูนย์ซื้อตัวตรงโพด
อืม ครับผม
นั่นละ ทำความสะอาดน่ะมันนอนอูอยู่แป๊บเดียวยามมื้อเว้นน่ะ
ครับ
อันน่ะนอนอูไม้ไผ่เฮาอยู่ในบ้านนั่นน่ะก็ได้ว่าฝันได้ว่าก็บอกลูกสาวว่าหล่าซื้อเอาเด้อซื้อเอาเด้อ
ครับ อา
อันนี้ลูกสาวก็มาซื้อขึ้นแต้มหนึ่งเป๊ะ
ครับ ครับ
ฝันว่าเพิ่นบอกห้าศูนย์อันล่ะมันเมื่อย
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ทำความสะอาดน่ะเมื่อยหลายยายก็ได้มานอนแงงๆอยู่
อืม
ค่ะแต่
ครับ
ล่ะ
ว่าเพิ่นสิบอกแค่ตัวเดียวเนาะค่ะ เวลาเพิ่นมาบอก
แม่น จ้ะ
อืม
อืม ขึ้นลงไว้นำเนาะ
เออ ต้องคือขึ้นลงไว้เออ
ถ้าเอาตัวตรงโพดเพิ่นก็
ตรงเกินเนาะ ไม่ได้
แม่นแม่นนั่นล่ะ
อืมครับ
ก็ฝันดีฝันยามมื้อเว้นเมื่อยหลายบ่ทันได้กินฮอดของง่ายทำความสะอาดมาแล้วก็อธิษฐานตลอดนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
อธิษฐานให้เพิ่นบอกน่ะยายน่ะก็นอนเกียบไปน้อยเดียวบ่พอห้านาทีซ้ำอ๋อฝันตัวน่ะว่าก็ได้เว้าให้ลูกฟังว่าเพิ่นบอกปองมีบอกห้าศูนย์ผักบ่ออกหกศูนย์เป๊ะ
ครับ เออ อ๋อ ปู่ท่านมาบอกเป็นตัวอย่างงี้เลยใช่ไหมครับ
นั่น จ้ะ
เห็น คุณแม่เห็นเป็นรูปร่าง หรือว่าเห็นเป็นเสียงยังไงครับแม่?
อันก็บอกในหูนี่ล่ะว่าซื้อเอาห้าศูนย์ซั่น
อ๋อ ได้ยินแต่เสียงใช่ไหม
ได้ยิน
จ้าจ้า
ครับแม่?
อ๋อ
อันล่ะก็บอกซั่นล่ะว่าซื้อเอาห้าศูนย์ซั่นก็บอกลูกแต่สิเชื่อบ่เชื่อเด้อแม่เคียบไปน้อยเดียวว่า
อื มครับๆ ครับผม
แม่เมื่อยหลายซั่นดอกว่าซื้อเอาห้าศูนย์ซั่นลูกก็มาซื้ออันว่าเขาอันแม่ตักแม่นมาหกศูนย์ซั่นว่าก็เป๊ะ
เออ ครับ อืม ครับก็เลย
อืม
นั่นล่ะ
ถูกเนาะแม่เนาะ
จ้าอันล่ะเขาอันห้าศูนย์นะ
อืม ครับ
ก็ได้ลูกสาวผู้นี้ล่ะนะ
ครับ
ค่ะ
นางแตกนะ
อุ๊ย แต่ว่าแอดมินเชื่อนะแม่
หกศูนย์
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยมาสถานที่ตรงนี้ ส่วนใหญ่จะได้ยินเสียงสวดมนต์ตลอด
จ้า
ยินเสียงสวดมนต์ ได้ยินเสียง อืม ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีได้ยินเสียงอะไรเงี้ยแม่
ผู้ปังก็ปังปังผู้ใดก็ได้ถือก็จนขี้คร้านถือผู้ถือก็ถือก็แถวว่า
ครับ
พวกศักดิ์ศรีอยู่อั่นกรุงเทพฯหั่นก็ปังบ่แม่นธรรมดาเราถูกตลอดเลย
ครับ อืม
ถูกคัก
ครับผม
พอสมหมายนะ
ครับ คนถือก็ถือคักเนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะ แม่นกับอันผู้ใดล่ะอยู่กรุงเทพซื้อซื้อจั่งใดก็ฮื้อนางแต๊กซื้อจั่งใดน้อ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อค่ะ
ค่ะ บ่ บ่เอ่ยชื่อก็ได้
ทิพย์ทิพย์
อืมครับผม
ซื้อทิพย์
อ๋อเขามีโชคมีลาภ
นั่นล่ะ จ้ามานั่งสมาธิว่ามาขอปู่นี่ให้ได้อันอันจากสองงวดสามงวดให้ถูกอันสามตัวเด้อพ่อก็ถูกสองงวด
อืมค่ะ
อ้อ
ถูกสองงวดเราก็อีได้หลายบาทอยู่นั่นล่ะว่าเพิ่นได้นะก็
มา ค่ะ
ครับ
ซื้อหลายได้หลายเด้ปู่บ่แม่นมาบอกเด้
ครับ
มาสวดสวดอยู่ตลอดแล้วก็สวดมนต์ภาวนาซุมื้อซุมื้อซุมื้อขอค่ะเราก็มาปั้นปั้นอัน
เก็บบ่ค่ะ ปั้นพญานาคช่วย
แม่น จ้าจ้าหั่นล่ะแล้วก็
อื ม ครับ
นั่งสมาธิแล้วก็นอนอยู่ในร่มไม้น่ะเราก็อธิษฐานเอาก็ได้ของเราเด้อล่ะ
ครับ
ปู่ก็ให้นั่นล่ะ
ค่ะ
อืม ครับ
ปังขนาดเด้
ครับ
นั่นล่ะปู่ให้ บอกผู้ใดก็บ่มีผู้เชื่อเลาหั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
ออกมาแล้วก็ฮ้องโวยวายอยู่
<chuckles>
อื
ปู่ก็ไห้
อืม
ม
ไห้
ค่ะมันเป็นดวงเพิ่นนำเนาะ
ครับ เออ
แม่น
ถึงเวลาเพิ่นได้ <chuckles> ขนาดบอกผู้อื่นเขายังบ่เอา
หั้นล่ะ ออกเด้อเอาน้ำทิพย์เด้อเด้อแม่เด้อบอกฮอดแม่อาจารย์ไกเอาน้ำทิพย์แหน่ซื้อน้ำทิพย์แหน่
ค่ะ
ครับ
ออกมาก็เป๊ะของเขาเขาก็ไปซื้ออยู่ร้านค้าเด้
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หั้นล่ะ
อืม ครับ
ปังปัง
เพิ่นก็มาปังอยู่นี่เนาะ
ปู่บอก
ครับ อืม
นี่ล่ะสามตัวเพิ่นน่ะเพิ่นได้นะ
ครับอ๋อ
ค่ะ
มาสวดมนต์ไหว้พระซุมื้อซุมื้อเราก็ได้ นอนอยู่ห่มไม้นะ
ครับผม เนาะ สังเกต
ปังปังเด้ปู่บ่แม่นว่าบ่ปังเด้ผู้ใดมาก็ปังให้ซุคน
ครับ อืม ส่วนใหญ่ก็จะได้โชคได้ลาภกับปู่เยอะเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
ผู้ถือก็ถือก็แถวว่า ปังขนาดเด้
ครับ
ปู่บ่แม่นว่าสิบ่ให้ให้ซุคน
ครับ อืม ก็มีโชคมีลาภกันไปตาม ๆ กัน คนที่มากราบมาไหว้ปู่ตรงนี้ใช่ไหมแม่
จ้า
ครับ ๆ แล้วคุณแม่จะอยู่อีกกี่คืนครับเนี่ย
เอ้าเว้าพื้นแม่นี่ก็ไปนอนในบ้านซุมื้อ
อ๋อ
มาเฮ็ดกับข้าว
ครับ
อยู่นี่เรื่อย ๆ แม่นบ่คะแม่
จ้า
อืม
ค่ะ
เพราะว่า อั่น ไปๆมาๆอยู่ค่ะอาจารย์บ่อยู่แท้ๆก็มีหมู่ก็นอนอยู่นี่แหละลางเทื่อก็ปิดบ้านไว้
อ๋อ ครับผม
ทางพู้นก็บ้านมีหลายหลังเนาะ
ครับ
อันล่ะไปทำความสะอาดทางพู้นแล้วก็มาทางพี้อยู่จั่งซี้ล่ะยายนะ
อืม ครับ
ซักผ้าซักแพรให้ลูกให้หลาน
ครับ ก็เดี๋ยวรอดูเนาะ เผื่อหลังจากที่ขอปู่ตรงนี้ไปแล้ว เผื่อปู่ตามไปเข้าฝันแม่
จ้า
ค่ะ
เผื่อแม่จะมีเด็ด ๆ ก่อน ก่อนที่เลขจะออกวันที่ หนึ่ง เนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมาถามแม่อีกทีว่าแม่นี่มีแนวทางตัวเลขเพิ่มเติมไหม หรือว่าปู่นี่ไปบอกไหม หลังจากที่จุดธูปไปแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ถ้าเกิดว่าแม่ไม่ฝันก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
รอดูนะครับ
จ้า
แต่ แต่ถ้าปู่ตามไปบอกแม่หรือไปตามไปเข้าฝันเนี่ย ไม่แน่ปู่ท่านอาจจะอยากเปลี่ยนเนาะ หรือว่าอาจจะอยากเพิ่มแนวทางให้กับคุณแม่นะครับ
จ้า ก็อธิษฐานอยู่ก็ อั่น เพิ่นนั่นเขาผู้ที่ตั้งใจเอาก็ได้อีหลีนั่นล่ะ
ครับ
ได้ปังขนาดเด้อบ่แม่นว่าบ่ปัง
อื ม ครับผม ครับ
ฝันก็ฝันมีแต่ดีๆแหมแม่ฝันก็ได้
อืม ครับ
บอกซุคนล่ะเขาก็อิบ่เชื่อแม่นี่แหละ
ครับแม่
ถ้าผู้เอาเป็นก็เป๊ะๆพู้นล่ะ
ครับแม่
นี่ล่ะถ้าผู้มักเล่นเลขเล่นนั่นก็โอ้จั่งว่านั่นล่ะปังขนาดเลยเพิ่นก็บ่บอกหลายโตเดะ
อืม ครับก็จะมีโชคมีลาภครับ ครับ
นั่นล่ะ
เราต้องกันบน
ครับ
ขึ้นลงไว้นำเนาะ เพราะว่ามัน มันเคยเป็นเนาะค่ะแม่ คันแม่ฝัน
อัน คันบ่อั้นตัวนี้ก็อีเป๊ะอยู่อั้นซะก็ได้ฟาดอันหกศูนย์นะนะลูกสาว
ค่ะ อืม ก็คือถ้ามัน มันอั้นนี่มันสิเคลื่อนขึ้นลงจักแต้มหนึ่งซี้เนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้าแม่นี่อั่นถูกมาหลายๆหั้นบ่ได้นำผู้ใดเดะมีแต่ความฝันแม่นี่แหละ
อื
อืมค่ะ
อีหลี
มครับ
จักเป็นจั่งใดเลี้ยงหลานมาแต่น้อยๆเลี้ยงน้องปันปันมาเนี่ยพ่อแม่ทุกข์แม่ยากแม่ก็บุญดานดันเทพบุตรมาดาปู่ย่าไปทางใดเนี่ยก็ทำบุญตักบาตรก็อธิษฐานเอาเป๊ะๆนี่แหละความฝันนะก็เอาเลขผู้อื่นนี่แม่บ่ได้จักเที่ยมีแต่เบิดแต่เงินเอาแต่ของแม่นี่แหละ
ครับ อืมครับแม่ ครับ
เทวดาอันพระอินทร์พระพรหมอยู่เทิงฟ้าเทิงหยังก็ดูแลว่าแม่ทุกข์ยากนี่ล่ะ
ครับแม่
แม่ก็อธิษฐานเอา
อืมครับ
ไปทางใดแม่อธิษฐานนั่นล่ะ
เนาะ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าคุณแม่นี่จะฝันดีไหมเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
ครับ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะมาถามคุณแม่ว่าคุณแม่ฝันดีไหมเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ วันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่พันเอกมากๆสำหรับแนวทางนะครับ
จ้า
ขอบคุณแม่มากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีค่
ผมขอบคุณครับ
ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
จ้า
ชอบแล้วก็หก
แม่ก็จ้าก็ดี
ครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับผมเนาะ
มันเป็นหกแปดเออ
หรือว่าท่านผู้ชมที่เห็นเป็นตัวไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ แอดมินกับคุณแม่ทั้งสองท่านเนี่ย ตอนนี้กำลังตีกำลังพิจารณากันอยู่นะครับ เห็นเป็นหกศูนย์หกหรือไม่ก็เป็นหกแปดหกนะครับท่านผู้ชม หรือไม่จะเป็นหกหกก็เป็นได้นะครับหกหกเนาะ
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ
อืม นะครับท่านผู้ชม
แม่เอาปากกามาเลย
ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาดูกันว่าท่านผู้ชมนี่เห็นเป็นตัวไหนนะครับผมเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะเห็นเป็นตัวเดียวกันกับที่แม่แต๊กกับแม่พันเอกนี่เห็นนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปถามแม่แต๊กอีกทีเนาะว่าแม่แต๊กเนี่ยเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ครับ สวัสดีแม่แต๊กครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม จุดธูปเสร็จแล้ว เมื่อกี้คุณแม่ไปดูเห็นเป็นตัวไหนครับแม่
อ่าแม่เห็นเป็นหกศูนย์หกจ้ะ
หกศูนย์หก อ๋อ ทำไมหกศูนย์หกก็จะเป็นหกแปดหก
หกแปดจ้ะ
อืมครับ
เหมือนยังบัง
แต่ว่าเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันนะคะ
ๆ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่นอยู่ค่ะแม่
เนี่ยว่าบ่ได้ได้จ้ะคนชิงลูก
ครับ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คน คนคิงลุก
เอาเด้อจ้ะเอาเด้อ
คนคิงลุกครับผม แล้ว
จ้า
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะแม่
เมื่อกี้ตอน
จ้า
ตอนสัมภาษณ์แม่ทองเอก แม่บอกว่าเออ
แม่พันเอกค่ะ
แม่พันเอก แม่ท่านบอกว่าถ้าได้ห้าศูนย์ ถ้าฝันปู่บอกห้าศูนย์มันจะออกหกศูนย์
จ้า
เหมือนปู่ท่านมาจงใจบังไว้หรือเปล่าครับแม่แต๊ก
จ้า
อืม ถ้างั้นก็ให้เราตีเอาเนาะ
จ้าลงลงเอาขึ้นขึ้น
เลขธูปมัน
ครับ
ลงลงเอา
เป็นแปลกๆเนาะค่ะเนาะบังๆไว้ <chuckles>
จ้า เพิ่นบังบังไว้แต่ว่าแม่ก็เห็นมักนั่นละ
อืม ครับ
หกศูนย์หกจ้า
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันเด้อจ้า
ครับกลับหัวด้วยเนาะแม่เนาะ
อืม
จ้า
เบิ่งจั่งหนึ่งก็เป็นหกแปดเนาะค่ะแม่
อืม
จ้า
อืม
มันเป็นติดติดกัน
อืมครับ
ค่ะ
เป็น
อืม
เบิ้งจังหนึ่งหันหกศูนย์หกเบิ้งจังหนึ่งก็เป็นหกแปดหก
ครับ
ใช่ค่ะ
จ้า
อืมแต่
แต่ว่าอย่าลืมนะจ้ะเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันจ้ะ
ค่ะ
ครับผม ให้กลับหัวไปด้วยเนาะ
จ้า จ้า
ครับ
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะแม่
อัน
จ้าสาธุเด้อสาธุเอาเด้อจ้าเด้อ
เนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้า
อืม แม่เคยถูกเลข
สิได้มาหา พ่อปู่พญานาคนำกันจ้ะ
ครับผม
ค่ะ
จ้า
อืมแม่ถูกเลขตัวนี้ใช่ไหมแม่หกศูนย์หกเคยถูกใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อเสร็จแล้ว
ก็ยังว่าคนเชียงลูกอยู่นี่ปู่ให้ตัวเก่าบ่ซั่นเด้
อืมครับ
จ้า
ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปสรุปแนวทางตัวเลขยังไงก็ขอขอบคุณแม่แต๊กมากๆนะครับผมขอบคุณคร
ค่ะ ค่ะขอบคุณมาก ๆค่
ค่ะสาธุ
ับ
ะ
นำเด้อค่ะเด้
ครับสาธุสาธุครับ
อ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้ดูกันได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของแม่พันเอกนะครับจุดธูปขอปู่อนันต์นะครับท่านผู้ชมหกศูนย์หก หกแปดหกนะครับท่านผู้ชมเนาะเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นแนวทางแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากนะครับผมติดต่อสอบถามติดต่อเบอร์โทรครูเบนได้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ